อันนี้ก็มาชมสวน ต้นถั่วฝักยาวนะคะ นี่รุ่นสองนะคะ
ว้ายจะได้กินอีกแล้ว
นี่รุ่นสอง นี่รุ่นสอง เอาเอาควักมาจากนู่นอ่ะนี่นี่เริ่มแก่อีกแล้วนี่
โอ้ย
แก่แล้วมาทำพันธุ์ใหม่
เอาไปไปทำพันธุ์ใหม่
อ่าทำพันธุ์ใหม่เรื่อยๆ
ปลูกตรงไหนอ่ะ
ปลูกแถวนี้ เรื่อยๆลงดินแถวนี้ก็ได้ทีหลังเอาแถวในนี่เลยลงดินเลย
มันต้องลงดินไหม อืม
ไม่ลงกระถางแล้ว
อืม
อืม นี่ก็ผักบุ้งก็จะรื้อก็ไม่ได้รื้อสักที
อันนี้ต้นหญ้าเหรอคะ
ต้นหญ้าปนกับผักบุ้งแล้วนี่นี่นี่ข้าวโพดมั่ง เอ่อยอด ยอด อะไรนะวะชะอมชะอมมีอยู่สามต้น นี่มะเขือเทศมะเขือเทศ
นี่ชะอมเหรอ
นี่ผักชีก็ไม่ยอมโตนี่ผักชี ผักชีผักชีเล็กๆเล็กๆนี่ลูกฝรั่งก็ออกลูกแล้วนะฝรั่งกิมจูเนี่ย
ไหนอ่ะ
นั่นไงลูกสองลูกสามลูกนั่นน่ะ
อ๋อ ก็ต้องรอไปก่อนนะคะ
เออรอไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า
โอ้ยมายาลาดเต็มเลย
เออเต็มบ้านหมดแล้วมายาลาบ นี่ก็ป่าเป็นป่าแล้วนะคะ
งับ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 
นี่ก็เป็นป่ารกแล้วนะคะ ไม่ได้มาถางเลยนะคะ ต้นต้น ต้นเหลียงนะคะ นี่ต้นเหลียง
เอาใครจะเอาต้นมายาลาดไปเร็ว
ต้นเหลียง
อืม
ต้นยอดเหลียงก็เรียก ต้นยอดเหลียง
อ่ะ
มายาลาบเป็น
ไปไหนต่อคะ
จบแล้วนะคะ
กลับแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> จบแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ <laughs> ค่อยมาชมสวนยายอ้อใหม่นะคะ